นะจ๊ะมีอยู่ที่นี่ที่เดียวที่ช่องเฮียหลามสุดโก้นะจ๊ะ เยอะอู้เยอะอู้ยเต็มกราฟโอ้ได้ยักษ์แดงอีกอุ้ยตัวเอไหลไปลุยไปไหลปุยเอ้ยหวานเจี๊ยบจ้าหวานเจี๊ยบเต็ม เออสวัสดีจ้า อยู่กับเฮียหลามสุดหล่ออีกแล้วเออวันนี้ก็มาเล่น Treasures of อ่า Aztec เออมาย้ำเกมสาวถ้ำอีกนะจ๊ะเออฮิตมากยอดฮิตมากเลยเกมนี้คนเล่นเยอะเองเออ ไม่พูดมาละกันเฮียพกทุนมา สองพันสี่ร้อย นะจ๊ะเออลองซื้อ scatter bet สิบดูอ่าสำหรับสายใจร้อนนะจ๊ะเออ ชอบซื้อ scatter อืมและ จะมายังไงยังไงเออ จะมาดูว่าซื้อ scatter แล้วมันจะแตกหรือเปล่าเอ้ยไปไหลไปหรือไปยังไงเคด้วย เฮียไม่มีดวงนะจ๊ะ <laughs> ซื้อ scatter ทีไรเกลือทุกทีเลย แต่ส่วนมากเฮียจะกดเข้าเอามันแตกดีกว่านะมันก็แล้วแต่คนนะจ๊ะเออมันก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่อ่าเวลานะจ๊ะเออแล้วก็หน้าตาด้วย <laughs> อ่าเออเหลือสองรอบแล้วเหรออ๋อจะไม่มาหรือไงฟรีในฟรีมาหรือเปล่าฟรีในฟรีมาหรือเปล่าเออมาสิลูกมาหรือยังลูกยังไงมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าลูกปอกเอ้ย ฟรีในฟรีมีอยู่จริงนะจ๊ะมีอยู่ที่นี่ที่เดียวที่ช่องเฮียหลามสุดโก้นะจ๊ะ เออมันของจริงอืม อย่าดูเฉยๆเข้ามาแล้วกดติดตามเฮียด้วยนะจ๊ะกดไลค์ด้วยเออ คอมเมนต์บอกเฮียได้เด้อวายเตะออกแถวสองยังไงปุ้ยวายเตะออกแถวสองสามอืมได้หน้าหน้าทองอีกว้ายเต็มกราฟเต็มคาราเบล อ่ะ ได้คืนมาแล้วได้ทุนมาแล้วเออซื้อไปเท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบต่อไปเป็นกำไรหน่อๆนะจ๊ะ เออกำไรเท่าไหร่ต่อไปมา อ่าเคด้วยอะไรปุย ยังไงเออได้โล่สีน้ำเงินอีกโอ้ยไหลไปหรือไปได้หน้าทองยังไงต่อเต็มกราฟสิคะแบบนี้ หวานเจี๊ยบ เอ๋มันเป็นยังไงเนี่ย เฮียคอแห้ง <laughs> ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บ อืม อ่า อ๋อ ไม่มาได้ตัวเจยังไงยังไง เดี๋ยวสามรอบแล้วนะจ๊ะเออแต่มาอยู่ที่สามมันสี่แล้วโอ้ซื้อ free spin เอ่อเกมสาวถ้ำนะจ๊ะก็เข้าดีเหมือนกัน ได้อยู่มาหมูเขียวหมูเขียวเละไปเลยไปเอ้ มันคูณเยอะนะจ๊ะถ้ามันเข้าลายมันก็แตกเอออืมห้าร้อยสี่สิบ อ๋อคูณสามสิบสองแล้วยังไงตัว ไม่ไหลเลยอ่ะ ได้อยู่เด้อสำหรับสายซื้อ free spin นะจ๊ะเออ ซื้อ bet สิบอืมแตกสี่พันฮัลโหล เออเข้าดีอยู่ เฮียขอเพิ่ม bet แล้วก็กดเอ่อเทอร์โบนะจ๊ะเออไป เฮียเฮียชอบกดเข้าเอาเออ มันไม่ได้ลงทุนมันไม่ได้ซื้อ <laughs> ประเด็นน่ะเออ ยังไงอืมเอ๋ยขอหมูเขียวหมูเขียวมาหรือเปล่าได้สิบอยู่เลยไปดูไปยังไงตัวตัวคิวมาอีกเออ เอ้ยว่าตกมาเดี๋ยวยังไงหน้าหน้าทวงอุ้ยขอหมูเขียวช่องแรกได้หรือเปล่าหมูเขียวช่องแรกยังยังไม่มายังไม่มาไม่มาเคด้วยไหลไปมาหรือเปล่าอุ้ยโอ้ฮัลโหล เออไหลไปดูไปอีเออยังไหลไม่หลุดเออคูณสิบแล้วลิ้นรัวลิ้นเหลวแล้วเฮียเออโอ้โหดอกดีครับฮัลโหลหวานเจี๊ยบเอ้ยหวานเจี๊ยบเลยเต็มกราฟครับจ้าเออ ขอลดเสียงเกมแป๊บหนึ่งอืม มันดังพูดรำคาญป่ะหูวะ <laughs> เออ bet ร้อยมันเข้าดีนะจ๊ะเออหมูสีชมพูมาด้วยสีชมพู เอ้ยเต็มกราฟ หวานเจี๊ยบเลยจ้า สีแชมพูนั่นแหละ <laughs> ทำไมมันต้องสีแชมพูเนาะ <laughs> เออไล่ไปเลยไป อืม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 เอ้ยมาอีกแล้วเออมาอีกแล้วหมูสีชมพูมาอีกแล้วจ้า หวานเจี๊ยบเลยเออ เต็มคาราเบลเลยทีเดียว มันเข้าดีนะจ๊ะสาวถ้ำแอตแท็กเออ Treasures of Aztec นะจ๊ะสนใจตามเฮียได้ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะเฮียจะปักหมุดไว้อยู่ในช่องคอมเมนต์เด้อเออ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮียด้วยนะจ๊ะ การกดไลค์เป็นการเพิ่มกำลังใจให้เฮียนะจ๊ะทำคลิปสนุกๆออกมาได้ทุกวันเด้อ <laughs> อ่ะขอชมหน่อย scatter ขอชมอีกสักรอบหน่อยนะนะอ่าไงยังไงวายตกลงมาแถวสามเออมาตัวเจเข้าลายต่ออยู่ไหลไปลุยไป อืมวายแตกออกแถวสองเคด้วยไหลไป เออไหลเรื่อยเออได้โล่สีเงินอีกเอ้ยได้ตัวเจอีกมาแล้วบอกไหลต่อหรือเปล่าอุ้ยมันเข้าดีไหลดีมากอืม ต้องตามเฮียแล้วแหละจริงๆเออต้องตามเฮียแล้วอืมลิงก์ลิงก์เฮียจะปักหมุดไว้อยู่ในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะลิงก์อยู่ด้านล่างเด้อถ้าสนใจตามเฮียได้โอเคหรือเปล่าเออแล้วก็ที่สำคัญเลยเข้ากลุ่มเฮียหลามด้วยนะจ๊ะเออเข้ากลุ่มกันมาเยอะเฮียจะจัดกิจกรรมทุกวันเลยเออเข้าใจหรือเปล่าอืม คนเยอะๆอย่างเงี้ยถ้าเฮียเล่นได้เยอะแตกเยอะเฮียก็จะแบบว่าเออแจกทุกวัน <laughs> เออเฮียอยากแจกเออเฉพาะคนที่เข้ามารับชมเฮียแล้วก็เข้ากลุ่มเฮียนะจ๊ะเออโอเคหรือเปล่าเออแล้วก็คอมเมนต์บอกเฮียได้อยากให้เฮียเล่นเกมไหนหมูเขียวหมูเขียวหมูเขียวอู้ยเต็มกราฟโอ้ได้ยักษ์แดงอีกอุ้ยตัวเอไหลไปลุยไปไหลปุยเอ้ยหวานเจี๊ยบจ้าหวานเจี๊ยบเต็มคาราเบล เออ เต็มกราฟอืมโอ้โหมันเข้าดีจริงเออต้องตามเฮียแล้วแหละเออ อืมยังไงต่อมีไหลหรือเปล่าเออเอ้ยหมูสีชมพูเคด้วยก็มายังไงต่ออุ้ยวายตกลงมาอีกแถวสามวายตกลงมาอีกแถวสองเออมันเชื่อมลายดีจริง คูณห้านะจ๊ะเมื่อกี้มันไหลไปเออเบ็ดร้อยมันเข้าดีนะจ๊ะถ้าเบ็ดไหนมันเข้าอยู่ก็กดไปเรื่อยสักอ่าหนึ่งนาทีก่อนอืมกดไปเรื่อยถ้ามันแป๊กแล้วก็ลองลด bet ดูหรือเพิ่ม bet นะจ๊ะเออ อย่าไปกดอยู่ bet เดิมถ้ามันดูดนะนะเออ เดี๋ยวมันจะดูดจนหมดเออในหน้าสีทองอืม แต่เฮียไม่แนะนำให้กด auto นะจ๊ะอย่าไปให้มันเล่นให้เออเดี๋ยวอย่าไปตามใจมันเดี๋ยวมันดูดหมดเด้ออย่าไปขี้เกียจโอเคหรือเปล่า <laughs> เออ เออ แตกหมดหน้าอืมวายตกลงไปอีกแถวสามยังไงตัววายมาอู้แต่มันไม่เข้าอ่ะ มันไม่เข้าอ่ะอืมเหมือนจะมันจะไม่จ่ายแล้วแหละ <laughs> เออเฮียขอไม่ไปต่อแล้วกันเหมือนมีแววว่าเออมันจะไม่ให้แล้ว <laughs> มันแตกมาขนาดนี้แล้วเนาะเออ ชอบกดไลค์ใช่กด love กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเออโอเคหรือเปล่าตามเฮียได้ที่ลิงก์ด้านล่างเด้อสำหรับวันนี้เฮียไปแล้วเด้อเออบ๊ายบายเออจุ๊บจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บจูบุจูบุ <laughs>
Bye, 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 bye.